เช่นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งที่ทางราชทัณฑ์ทำ ที่บอกว่าทำเพื่อประโยชน์ของคนทั้งหลายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนทั้งหลายที่ว่ามันมีน้อยเหลือเกินจนกระทั่งแทบจะไม่ปรากฏว่าเป็นใคร แต่คุณทักษิณกลับได้รับ
อืม
เนี่ยไอ้พูดเรื่องร้อยวันเนี่ยคุณทักษิณมากี่แล้วกี่วันแล้วล่ะ
ร้อยพอดีกันครับ
ใช่ไหมครับหลังจากนี้ไปร้อยยี่สิบวันเนี่ยใครจะต้องเป็นคนตัดสินใจให้
<laughs> ครับ ครับ
ว่าให้อยู่ต่อตรงนั้นอาจจะไม่ต้องมีนะเพราะว่าก็ระเบียบราชทัณฑ์รองรับอยู่แล้วไงว่ามันขังที่อื่นได้ไม่ต้องขังที่บ้าน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตกลงทำเพื่อใครคนที่เขาติดอยู่ในที่จำขังอื่นหมื่นแสนเนี่ย
อืม
เขาได้แบบนี้ด้วยไหม
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้อะไรยังไง คนก็บอกนี่ง่ายก็ดูคุณรักชนกสิ ก็ยังได้รับการประกันตัว ไอ้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นด้านดีของกระบวนการยุติธรรมนะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าพอมีด้านดีของกระบวนการยุติธรรมคุณจะเอาไปพันว่าเห็นไหม
ครับ
ศาลท่านยังเห็นเลยว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ร้ายแรงอย่างนั้น คือคนเราพอเขาใจดีด้วย ก็ กลับเล่นหน้าเล่นตาแบบนี้ก็ไม่เหมาะ
ครับ
มันก็ต้องไปคิดว่าเอ๊ะ แบบนี้แปลว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยท่านคิดรอบคอบ
ครับ
ท่านพิจารณาดีแล้วจริงๆอย่างกรณีเรื่องของคุณไอซ์รัชนกเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ครับ
คนก็มาถามกันผมก็บอกว่าเอ๊ะมันก็มองได้สองนัยยะ ว่าตอนระหว่างที่ยื่นขอประกันตัวอยู่ยังไม่ได้รับการปล่อยชั่วคราวเนี่ย ไอ้ตรงนั้นถือว่าถูกขังอยู่โดยหมายของศาลหรือเปล่า
อืม
ถ้าใช่ ยังไงต่อให้ได้ประกันตัวเธอก็หลุดสสอยู่ดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดตรงนั้นถือว่าไม่ใช่ ก็รอดตัวไป
อืม
เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันยังมีตัวที่มันลากถ่วงอยู่
ครับ
และอย่างที่ผมเรียนไงว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลฝ่ายค้านนะ มันเป็นเรื่องการบริหารรัฐกิจโดยรวม ซึ่งสภาคือสภาครับเอาล่ะรัฐบาลเราอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องของเสียงข้างมากหรือเป็นเรื่องของคนจำนวนหนึ่งที่ไปรวมกันเป็นคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ
แล้วก็มีองคาพยพต่างๆรวมถึงมีทรัพยากรโดยเฉพาะทรัพยากรมนุษย์ที่จะต้องทำงานร่วมกับท่านเหล่านี้มันอาจจะมองได้ว่ามันเป็นเรื่องของฝั่งหนึ่ง
ครับ
แต่สภาเนี่ยนะครับโดยเพราะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นเรื่องของทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล และยิ่งถ้าเกิดเราเปิดภาพรัฐสภาเนี่ยมันมีสวเข้าไปด้วย
ครับ
อันเนี้ย มันก็ต้องทำงานด้วยกันเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้กำลังทำหน้าที่ในการบริหารรัฐกิจอยู่
ครับ
ครับคือถ้าท่านไม่คิดภาพแบบนี้เนี่ยไอ้ร้อยวันเนี่ยมันมันก็จะเห็นนะครับสองร้อยวันสามร้อยวันยิ่งไปกันใหญ่มันจะยิ่งแตกกันไปคนละทิศคนละทางแล้วก็
ครับ
ไอ้ก้อนของ มวลรวมที่มันจะทำให้เกิดประโยชน์โพดผลกับบ้านเมืองเนี่ย มันจะแตกกระจายออกครับมันเหมือนกับว่าเรามีก้อนปุ๋ยอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แทนที่เราจะละลายก้อนปุ๋ยนี้แล้วก็เทรดน้ำต้นไม้ให้มันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเรากลับบีบมันบี้มันเอาไปโปรยโน่นโปรยนี้ท้ายที่สุดถูกลมพัดไปหมดเหลือนิดเดียวเอาใส่น้ำรดไปไม่ได้ผลหรอก
อืม เมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาเนี่ยตามหลัก ของกฎหมายแล้วต้องให้ประกันไม่ใช่เหรอครับเพราะเป็นเราเป็นระบบกล่าวหาว่าถ้าศาลยังไม่ตัดสินไม่ถือว่าผิดเราก็ต้องให้ประกันนี่ครับอาจารย์
ครับ คืออันนี้ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จะเป็นระบบกล่าวหาหรือระบบไต่สวนก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราต้องคิดอยู่สามประการ
ครับ
ค่ะ
คือหนึ่งไม่ควรมีใครที่จะต้องจำขัง
ครับ
ไม่ว่าทำผิดทำถูกอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยไม่ควรมีใครที่จะต้องจำขัง
ครับ
ยกเว้นจำเป็นจริงๆที่จะต้องตัดเขาคนนั้นออกจากสังคม เพื่อเหตุผลบางประการก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ
ข้อสองก็คือว่าท่านบรรณวิทย์พูดถูกครับ
ครับ
การปล่อยชั่วคราวหรือการให้ประกันตัวต้องเป็นหลัก
ครับ
การไม่ปล่อยต้องเป็นข้อยกเว้นและข้อยกเว้นต้องใช้อย่างจำกัดจำเขียและใช้อย่างเคร่งครัดมาก
ครับ
ข้อยกเว้นบรรดาเหล่านั้นเนี่ยต้องไปคิดเลย ว่ามันจะมีเรื่องของการไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไหม คือไปทำให้พยานหลักฐานเสียหาย
อ่า
หรือว่าไปข่มขู่พยานอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมีเรื่องของการไปกระทำผิดเพิ่มไหม
ครับ
โดนข้อหาไปด่าคนออกมาไปด่าเขาเพิ่มอีกอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือว่าจะหนีหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่มีสามข้อนี้เนี่ยมันควรที่จะได้รับการปล่อยชั่วคราวนั่นก็คือได้รับการประกันตัวแหละ
ครับ
นะครับ ข้อที่สามก็คือว่าถ้ามีมาตรการอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเอาคนไปเข้าในที่จำขังโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จำขังที่เราเรียกว่าคุก
ครับ
หรือเรือนจำต้องพยายามแสวงหามาตรการเหล่านั้น ซึ่งอันนี้จริงๆมันไปพ้องกันกับที่ราชทัณฑ์ทำซึ่งมันจริงมันข้อดีนะครับ ถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณทักษิณคนเดียวเท่านั้นนะ ถ้าเอาไว้ที่บ้านคือหลายๆประเทศเขามีคนคิดอย่างนี้ครับ ว่าเอาล่ะ ถ้าเธอมีเงิน ให้เธอจ้างรปภแต่รปภนี้ไม่ได้รักษาความปลอดภัยให้เธอไม่ให้ใครมาทำร้ายไม่ให้อะไรมา รปภนี้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เธอหนีไปไหน
เออ
แต่เธอต้องจ่ายเงินจ้างนะ
เออ
อาจจะจ้างเป็นหมื่นเป็นแสนต่อเดือนเลยนะ
ครับ
แต่คนเนี้ยเขาทำงานให้กับรัฐโดยเธอจ่ายเงิน
เออ
เพราะเธออยากอยู่บ้านนี่
เออ
ถ้าเธออยากอยู่บ้านเธอก็จ่ายเงินไงอาจถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่ได้มีสถานะทางเศรษฐกิจดีขนาดนี้ มันก็อาจจะลดหลั่นลงไปมีสถานที่ที่มันเฉพาะเจาะจงที่ซึ่งไม่ใช่เรือนจำหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
หรือท้ายที่สุดอาจจะใช้กำไล
ครับ
หรือใช้อุปกรณ์อะไรบางประการที่มันมีประสิทธิภาพในการควบคุมคน อันเนี้ยแน่นอนครับสองสามข้อนี้เนี่ยที่ท่านมนุวิทย์ยกขึ้นมาถูกต้องเลย
ครับ
มันควรจะเป็นหลักที่ถ้าเกิดยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ไม่ว่าระบบกล่าวหาระบบไต่สวน
ครับ ครับ
ว่าเป็นผู้กระทำผิดเขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นั่นเอง
อืม ครับ